เย่วันนี้มีโอกาสไปช้อปปิ้งมาอีกแล้วนะคะ พิมไปซื้อของ 4 ชิ้นนี้มานะคะ เดี๋ยวพิมจะมาแกะกล่องไปพร้อมกับคุณทุกคน แล้วก็ถ้าอยากทราบว่าที่พิมซื้อมาวันนี้มีอะไรบ้างนะคะ ติดตามชมต่อได้เลยซื้อมา
ค่ะวันนี้ที่
4 ชิ้นนะคะ ก็ 4 ชิ้น 4 ยี่ห้อ 4 อย่างเลยนะคะ ไม่มีอะไรซ้ำกันเลย มาดูทีละอย่างเลยแล้วกันค่ะ อันแรกนี่เนื่องจากว่าทุกวันนี้พิมไม่มี รองพื้นใช้เป็นของตัวเองนะคะ ก็คือจะใช้เป็นอันที่เป็น sample ที่เป็นซองถ้าใครเห็นของคลินิก ซึ่งก็ดีมากนะคะ แต่มันเป็นสูตรสำหรับผิวแห้งก็เลยรู้สึกค่อนข้างมันเพราะปกติเป็นคนผิวมัน วันนี้ก็เลยออกไปซื้อมา เนื่องจากว่าพิมได้ดูรีวิวจากกูรูหลายคนที่อยู่บน YouTube เนี่ย แล้วก็วันตอนนี้เนี่ยยี่ห้อนี้ค่ะ Lioele เนี่ยของเกาหลีนะคะ เข้ามาขายในเมืองไทยแล้วก็อยู่ที่ร้านวัตสันแล้วพิมก็เลย แอบเข้าไปดูแล้วก็ซื้อมาสักหน่อยที่ซื้อสูตรนี้คือจริงๆแล้วเขารีวิวสูตรอื่นเอาไว้นะคะ ที่เป็น BB ที่เป็นหลอดสีชมพูลายตารางตารางแล้วก็เป็นหัวปั๊มแล้วก็คว่ำลง แต่วันนี้พิมซื้อเป็นสูตรนี้มาแทนเป็นสูตร Water Drop BB นะคะ คือ หลังจากที่ทดสอบทดลองที่ร้านแล้วเนี่ยกล่องสวยมากเลยวิ่ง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  เนื้อบางเบาแล้วก็ไม่น่าจะทำให้หนักหน้ามากแล้วแต่ก็ cover พอสมควรนะคะ ก็ปกปิดพอสมควรเอาออกจากกล่องมาแล้วเป็นแบบนี้นะคะ ขนาด 50 ml พิมซื้อมา550 บาท ก็ถือว่าคุ้มพอสมควร เพราะว่าถ้าเกิดเป็นของยี่ห้ออื่น ถ้าเกิดใครที่ต้องการการปกปิดสูงเนี่ย ของ Revlon จะมีหลายรุ่นมากกว่านะคะ แต่ว่าอันนั้นก็จะเป็น 30 ml แต่ก็คือพิมว่าปริมาณอาจจะไม่ค่อยเป็น ประเด็นเท่าไหร่ อันนี้อยู่ที่ว่าใครชอบเนื้อมากกว่านะคะ เราลองมาลอง test ดูนะคะคือที่แล้วก็ผสม SPF ตืด27 ด้วย แต่ไม่มีสีให้เลือกนะคะ เขาจะว่ามีสีเดียว สีเดียวเฉดเดียว นี่นะคะ ก็ เนี่ยเย็นรู้สึกเลยว่าเป็นสูตรน้ำจริงๆนะคะ ซึมลงไปเลย ก็คือปกปิดปานกลาง ไม่น้อยไม่มากนะคะ แล้วก็รู้สึกเย็นๆแล้วก็เนี่ยค่ะ เอามือข้างนึงแตะเนี่ยก็คือจะรู้สึกได้เลยว่าไม่มีความหนึบเลยนะคะ ก็คือชอบเนื้อแบบนี้ ก็เดี๋ยวพิมพ์จะใช้อันนี้ในจริงๆแล้วทุกอันที่จะใช้ที่ซื้อมาวันนี้ก็คือจะใช้ใน tutorial ต่อๆไปนะคะ ก็ลองติดตามดูได้ อันต่อไปชิ้นต่อไปเป็น Eyeliner Pencil ของ E2D นะคะ ของเกาหลีเหมือนกัน ยังไม่ได้แกะเลยนะ เห็นไหม ซีลยังติดอยู่เลยนะคะพิมก็จะเปิด ออกมาเลย บิดเกลียว เป็นอายไลเนอร์สีขาว ซึ่งกำลังมองหาอยู่แล้ว ปกติเวลาไปลองอายไลเนอร์ที่อื่นเนี่ย มันมักจะต้องขูดลงกับหลังมือเลยค่ะ ถ้าเกิดว่าเธอถึงก็ต้องขูดกับหลังมือเนี่ยแสดงว่ามันแข็งเกินไปนะคะ เวลาที่เราไปเขียนที่ตรงเส้นขอบตาด้านในเนี่ย แปลว่ามันจะต้องขูดขอบตาเราไปด้วยค่ะ เพราะนั้นเราควรที่จะต้องใช้แบบที่มัน เวลาว่าเขียนลงบนหลังมือแล้วค่ะ มันติดทันทีที่ ดินสอมันวาดลงไปเบาๆนะคะ แต่เพื่อจะโชว์นี่พิมจะเขียนหนักนิดนึงเพื่อให้เห็นสีนะคะ ก็คือเป็นสีขาวออกมุกๆนิดนึงนะคะ นี่แล้วที่สำคัญที่ดีที่สุดคือมันเป็น automatic pencil หมุนออกมาได้เลยเราไม่ต้องเหลา นะคะ ชอบมากหวังว่าจะเป็น product love อีกอันหนึ่งนะคะ อันถัดมาเป็น ดินสอเขียนคิ้วของ Skin Food อ้อลืมบอกไปแท่งนี้ จริงๆมันจะ195 บาท แต่วันนี้เนี่ยเขามีเซลล์ของ Etude วันสุดท้ายก็เลยซื้อมาได้ที่ประมาณ 150-160 บาทนะคะเขาก็ลดให้ไม่รู้ไปบังเอิญโชคดี ส่วนของ Skin Food ไม่ได้ลดอันนี้จะ100สุดจะ195 บาทนะคะ เป็นดินสอเขียนคิ้ว แต่ว่าเป็นแบบปรุด automatic เช่นกันนี้เบอร์ 5 นะคะ เป็นเบอร์ 5 ไม่รู้จะโฟกัสหรือเปล่านะคะ เบอร์ 5 เบอร์ 5 โอเค แล้วก็ตัวแท่ง ข้างในเนี่ยมันไม่ได้เป็นกลมๆนะ มันจะเป็นแบบว่าแบนๆแบนๆแบบนี้ ส่วนสี จะเป็นสีอ่อนนะคะ ถ้าเกิดเป็นเบอร์ 6 ของเขาจะเป็นสีเข้มพิมเป็นสีน้ำตาลอ่อน พิมชอบเขียนคิ้วที่สีอ่อนนิดนึงอย่างเงี้ยนะคะ ให้ดูจะได้หน้าดูสว่างสว่าง ก็คือเข้ากันได้กับสีหน้าเราพอดีเลย แล้วก็ปลายด้านหนึ่งเป็นดินสอ ปลายอีกด้านหนึ่งจะเป็นแปรงหัวกลม แบบนี้ แต่ขนค่อนข้างนิ่มนะคะ จากที่ test มาเนี่ยไม่เหมือนกับพวกของDior หรืออะไรพวกนี้แปรงเขาจะเป็นแบบแข็งๆหน่อยนะคะ ก็เดี๋ยวต้องลองดูว่า work ยังไงหรือไม่ work นะคะ ส่วนอันสุดท้ายของวันนี้ อยากได้มาก รอดูมานานแล้ว แล้วก็ งกไปงกมานะคะ เห็นมันแพงก็เลยไม่ได้ซื้อมานะคะ อันนี้ก็เป็นมาสคาร่าของ Fiber Wig เป็นรุ่น Extra Long นะคะ สีดำ เขาจะมีสีน้ำตาลด้วยนะคะสำหรับอันนี้เนี่ย เขาแถม อายไลเนอร์มาด้วยนะคะ อีก2สีคือสีดำกับสีน้ำตาล จริงๆพิมแกะมาแล้วก็ติดกลับเข้าไปใหม่ โชว์ของแถมก่อนละกัน คือแบบว่าตอนแรกเห็น อุ้ยตายแท่งขนาดนี้ก็ work นะ ปรากฏเปิดออกมา เป็นฝาดึงอย่างนี้นะคะ ฝาเล็กๆนี้ แล้วก็เป็นตัวดันอย่างเงี้ยค่ะ ขึ้นไปปื๊ดให้ไส้มันออกมา ซึ่งนี่ค่ะดันทั้งหมดแล้วค่ะ คือทั้งหมดมีแค่นี้ ก็คือเรียกว่าให้ทดลองใช้จริงๆ ซึ่งคิดว่าเท่านี้ก็คงใช้เป็นพอใช้เวลานานพอสมควรนะคะ อันนี้เป็นสีน้ำตาล ส่วนอีกอันนึงเป็นสีดำก็ basic ได้มาอันนี้ก็คิดว่าคงเก็บเอาไว้ใช้เวลาแบบเดินทางไปเที่ยวหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าเล็กสะดวกกระทัดรัดดีนะคะสำหรับอันนี้เริ่มยังไม่ได้ลองเลย แล้วก็วันนี้แต่งหน้าไปแล้วด้วยนะคะพูดถึงวันนี้พิมแต่งหน้าโทนสีม่วงนะคะ ถ้าเกิดว่าใครอยากดูลุคนี้ก็ ป้าพิมพ์สอนแต่งหน้าสีพลอยนะคะ อันนี้จะเป็นสี amethyst หรือสีม่วงนะคะ อันนี้เปิดออกมาแล้วทื่อๆเอาจากกล่องแพ็คของเขานะคะ นี่ Fiber Wig ทั้งหมดนี้ซื้อมาจากตรงนี้ซื้ออันนี้คือซื้อมาจากร้านวสันต์อันนี้ก็เปิดเป็นครั้งแรกเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้คงจะต้อง test แล้วล่ะค่ะ นี่ค่ะ หัวแปรงเป็นแบบนี้ มาเพิ่มในคอลเลกชันมาสคาร่าของเราซะหน่อยนะคะ ทั้งที่ไม่ได้มีเยอะมากก็มีแค่อันสองอันเท่านั้นเองค่ะ ก็ทั้งหมดนี้เป็น Product ที่พิมพ์ได้มาซื้อมาใหม่ในวันนี้นะคะ ครบแล้วก็หวังว่าจะได้นำไปใช้ใน tutorial ต่อๆไป ถ้ายังไงก็ติดตามชมแล้วกันนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามชม แล้วเจอกันในวิดีโอหน้าค่ะ กลิ่นถุงเครื่องสำอางมีความสุขมากเลย